ไปด้วยทัดต้องพักเอ๊งโนแมครับจังหวะนี้โหมันมันทึกวีดีโอได้ตั้งห้าสิบเก้าชั่วโมงตั้งชั่วโมงหรือไทั้งวันน่ะมันเนี่ยมันมีบอกอย่างเงี้ยมันเต็มแล้วให้ทัดโหดป่ะดับเสียแล้วเนี่ยดูดูดูดิดูดิเนี่ยน้องแมทในคิวเนี่ยออกไปแล้วหายไปแล้ว เอาแม่เดินไปแล้วเอหน้าให้คนมันเล่นด้วยทาน์หันหน้ามาดิอ,อ้ยเจ็บมันไม่มีปืนเลยเล้เนาะทาร์เปิดอันติเท่ๆให้ดูหน่อยทาร์ทไปหาเปิดอันติตายเลยลหลอให้ดูหน่อยกลางอีิดแหละ ถ่าย,ายเลยพี่นึ่งถายตีเล่นง่ะถ่า,ายวันเล่นดีกว่าสัมภาษณ์หน่อยครับวันเล่นเกมอะไรครับเป็นเกมครับเกมอะไร,ร,รวันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกปลาหมูว่ามันจะมาเสียเวลาหมูได้ใจพอดีเลยเออปะเกมใหม่เลยพี่เดียวหายแล้วพี่เดียวเขาเกมแล้วเขาเกมแไหม เ็นได้ให้พี่นจ่ได้แต่พี่นิจ่าให้ให้เห็นตัวหัวลิงโชว์สมัครดาวสร้างไงมาเล่นเติมไปแล้วแหละทัดมึงก็พูดเหมือนทุกครั้งที่มึงเล่นอะแบบเอาแบบลำคาญไปเลยอ่ะทัดได้ได้วานเนี่ย ลำคาดใช่ไหมอืมเอาแบบลำคาดไปเลยอะ่ะโคตรเบื่อเสียงมึงเลยประมาณนี้ด่ากระจายแล้วอย่างเงี้ยทนามดูอยะลยสาระโ <laughs> หลดใกล้เสร็จอย่างเงี้ยเดียวหนูมนานหรอกช่วงอีนนโมโต้อีโมเต้ ได้แปดใช่ไหมแต่ละแต่อยู่ตรคิวแปดได้สี่ค่าสิบได้สองนี่เป็นโต้งนะครับเด็กสุดหล่อ,อประจำร้านโต้งหันหน้ามาแอกดิเร็วรในบอกว่าหน้าตาดี